สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มาลงสไลเดอร์กลางวันครับผม ใกล้หน้าเกินมาลงสไลเดอร์กลางวันแล้วก็เอาเด้งดึงมาลง3ตัว หมอลำ กลางวันครับวันนี้ เดี๋ยวจะเท้าความก่อนคือบ้านนี้เขามีงาน2วัน ก็คือวันนี้วันที่1 เมษายนแล้วก็วันที่2 เมษายนนะครับ วันที่2 เมษายนนี่หมอลำคณะใหญ่ อยู่ที่วัด แต่ว่า วันนี้วันที่1เป็นหมอลำซิ่ง นะครับได้ยินเสียงอยู่เนี่ย <coughs> เป็นหมอลำซิ่งคณะไม่ใหญ่ แต่ว่าอยู่ในซอย เราก็เลยมาลงหน้าปากซอย ก็จะให้ดูบรรยากาศ ว่า ลักษณะนี้เราจะลงไหมหรือว่า จะลงดีไหมหรือว่าจะไม่ลง อันนี้โอ้หมด เอามาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ว่ามันสมควรจะลงไหม มันคุ้มไหมที่จะลงนะครับลงสไลเดอร์ตัวหนึ่งแล้วก็สปริงบอร์ดอีก3ตัว งานใหญ่เนี่ยพรุ่งนี้งานใหญ่เขามีการเหมากัน เหมาของเล่น เขามีเหมาพื้นที่ขายของเหมาของเล่นทั้งหมด ก็ประมาณ 17,000แล้วก็พวกของเล่นเนี่ย ของเล่นนี่เขาเหมาไป 8,000 เขามีชุดเขามาเหมาเรา ก็จะไปลงกับเขาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้เข้า ไปลง วันที่1นี้เราก็เลยว่า มาลงตรงนี้ แต่ว่า ของเล่นที่เข้ามางานเหมาเนี่ยงานวันที่2เนี่ยเขามาตั้งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เขาก็เริ่ม คือเขามาตั้งเขาก็เริ่มให้เด็กเล่นเขาก็มีเหมือนกันกับเราเนี่ยครับ มีสไลเดอร์แล้วก็มีสปริงบอร์ด แล้วก็มีพวกยิงปืนปาโป่ง ตอนนี้เขาก็เปิดเหมือนกัน เปิดอยู่ที่บริเวณวัดแต่เราน่ะอยู่ในหมู่บ้าน อันนี้ก็จะมาให้ พี่น้องทุกท่านที่ คิดจะ ทำสไลเดอร์นะครับดูว่า ถ้าเป็นงานลักษณะนี้เราจะลงไหมหรือว่าเราจะไม่ลง แต่ยอดเนี่ยเดี๋ยวจะสรุปให้ดูตอนที่เรา เลิกจากงานนะครับเพราะว่างานเขาจะเลิกประมาณหมอลำเลิกประมาณ 4:30 น.แต่ว่าเราก็จะทูจนถึงมืดเพราะว่า กะว่าให้เด็ก มันตอนนี้มันร้อนครับร้อนมาก เราได้ขึ้น เอาเต็นท์ผ้าครับเอาเต็นท์ผ้ามาขึ้น แล้วก็ตัวสไลเดอร์เนี่ยเราก็ ขึ้นผ้าสแลนสีดำ อากาศมันร้อนเด็กก็ไม่ค่อยมาเล่นนะครับ เราเปิดตั้งแต่ประมาณ 10 โมงหรือเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้จะเที่ยงแล้วเพิ่งได้เงินไป700ก็เลยเอามาเป็นแนวทางให้พี่น้อง พี่น้องที่จะทำสไลเดอร์ ที่จะทำสไลเดอร์จะทำ springboard เนี่ยดูนะครับว่า เอาลองเอาไปคิดดูครับว่าเรา ควรจะลงไหมหรือว่าจะไม่ลง มันจะคุ้มไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดู ตอนสรุป ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะถ่ายบรรยากาศ ให้ดูนะครับ บรรยากาศนะครับเด็กก็จะมาทีละ 4-5 คนเพราะว่ามันร้อนครับเราก็เข้าใจแต่ว่า ก็คือเราได้จองที่ไว้แล้ว ค่าที่เนี่ย ตรงเนี้ยที่เราจองไว้เนี่ย200นะครับแล้วก็ค่าไฟอีก100เป็น300นะครับผม แต่ว่ายอดเงินเราเพิ่งได้ไป700ก็ให้ พี่น้องที่คิดจะทำสไลเดอร์ ก็ลอง เอาไป คิดดูนะครับ เครื่องร้อนก็เลยเอา กิ่งไม้มาปักไว้ให้ นี่ครับ ผ้าสแลน เด็กก็เล่นน้อยครับผม มันร้อนด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คือว่า มัน ไม่ได้มีเราเจ้าเดียวถ้ามีเราเจ้าเดียวเด็กก็น่าจะเยอะกว่านี้เด็กอีกส่วนหนึ่งก็ไปเล่นอยู่ที่วัด เพราะว่าที่นู่นเขามีปาโป่งมี ยิงปืน แล้วก็มีสไลเดอร์มีเด้งดึงเหมือนเราเลย แต่ว่าเขาจะมีของเล่นเยอะกว่าก็คือเป็นปาโป่งกับ ยิงปืนมา ไม่เป็นไรครับเราก็ลองดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับเป็นประสบการณ์ครับผมเดี๋ยวตามดูกันครับ ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งครับ แดดจัดมากครับผมก็เลย พักเครื่องก่อน นี่แหละครับปัญหา ตอนกลางวัน พักเอาเครื่องเอาดับเครื่องกินข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวบ่ายๆแดดร่มลมตกเราค่อยขึ้นครับผม ยังไงได้ลงแล้วเสียค่าทีแล้วก็ต้อง ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ ครับผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับ เอามาสรุปยอดให้ฟังแล้วก็จะ มาคุยให้ฟังครับว่า ถ้าสถานการณ์แบบนี้ ควรจะลงไหม คือมันเป็นอย่างนี้ครับ วันนี้วันที่1 เมษายนนะครับ วันที่1เนี่ย งานเจ้าภาพ เนี่ยเขาก็มีหมอลำกรหมอลำซิ่ง หรือเป็นประเภทวงดนตรีวงเล็กๆ มาฉลองที่บ้านเลยนะครับ เราก็เลยไปลงที่ปากซอยหน้าบ้าน ทางเข้าบ้านเขา แล้วก็ วันที่2เนี่ยเป็นหมอลำคณะใหญ่มา เขามีการเหมาพื้นที่คณะใหญ่หมอลำคณะใหญ่มาเขา มีการเหมาพื้นที่ลงของเล่นแล้วก็ลงของกิน ของเล่นเนี่ยเขาก็มาตั้งแต่วันอาทิตย์ละเขาก็มาเปิดให้บริการตั้งแต่วันอาทิตย์ วันนี้วันจันทร์วันที่1 เมษายน 2567 เขาก็ เปิดทั้งวันเหมือนกัน เราก็ ไปเปิดแข่งกับเขาแต่ว่าของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงจุดบริเวณงานวันที่2แต่เราเนี่ย ไปลงอีกจุดหนึ่งใกล้ใกล้บ้านเจ้าภาพ ครับ คือสถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ เราขนาดเราวันนี้เราเด้งดึงไป3ตัวก็กะว่าสู้เต็มที่ ของเขามีเด้งดึง2ตัวแต่ว่าสไลเดอร์เขาตัวใหญ่ ทั้งวันวันนี้เราได้ เปิดตั้งแต่9โมงแต่ว่าสไลเดอร์เนี่ยมันร้อนขนาดเรา มันเดือนเมษาเนาะขนาดเรามีผ้าสแลน ขึงให้เด็กๆ แต่ก็ยังร้อนเด็กก็ เล่นกระปีกระปอย ส่วนใหญ่ก็ มาโดดเด้งดึงเพราะว่ามันสไลเดอร์มันร้อนเราก็เลยดับเครื่องสไลเดอร์ลงพอเปิดสไลเดอร์อีกทีประมาณ5โมง 5โมงแล้วก็เลิกกี่โมงนะ
เลิกทุ่ม
เลิกประมาณทุ่มนี้แหละครับ น้ำมันสไลเดอร์ก็ไม่หมดถึงถังหรอกแต่ว่า เด็กคือเด็กเขาเล่นน้อยอย่างสมมติว่า บ้านนี้มีเด็กประมาณสมมุตินะครับ มีเด็ก20คน อาจจะไปหาเขาสักประมาณสัก15คนอย่างเงี้ย มาหาเราแค่5คนอ่ะ เพราะว่าเขามีบ้านมีบ้านลม มีเด้งดึง มี ปาโป่งมียิงปืน เด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นทางนั้นมากกว่าเขาก็จะไปทางนั้นมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งคือสไลเดอร์ของเราเนี่ย ขนาดตัวสไลเดอร์ของเรามันเล็กเรากำหนดน้ำหนักเด็ก คือถ้า40 โลนี้เราก็ไม่ให้ขึ้น เด็กเขาก็เลยไปขึ้นตัวใหญ่ เพราะบ้านนี้เราก็ลงหลายรอบแล้วเด็กเขาก็อาจจะเบื่อนะครับ แต่ว่าสไลเดอร์ตัวใหม่มาเนี่ย เด็กอาจจะตื่นเต้นก็เลยไปทางโน้นเยอะ มาถึงบ้านเกือบ3 ทุ่มได้เงิน เท่าไหร่ บัญชี 1,480 บาท ค่าน้ำอีก300เท่าไหร่
30
ค่าน้ำ330ครับ นี่แหละครับก็ท่านใดที่คิดจะทำหรือไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ลองคิดเอานะครับว่าทั้งวันได้เงิน1,000 กว่าบาทเนี่ยจะคุ้มไหม <coughs> ถ้าใครไม่มีภาระอะไรมันก็คุ้มนะครับแต่ว่า อย่างเราไปตั้งตั้งแต่6 โมง
ของไปลง
เอาของไปลงแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการนะเอาของไปลง เลิก3 ทุ่ม <laughs> มาถึงบ้าน3 ทุ่ม คิดดู ก็ ลองถ้าใครจะ ทำสไลเดอร์ก็ลอง เอาไปปรับใช้เอานะครับ อย่างเราเจอมา ถ้าเกิดเจออีกเหตุการณ์หน้าเราก็คิดว่าเราไม่ลง <laughs> มันไม่คุ้ม <laughs> เราไม่คุ้มเพราะว่า วันนี้จริงๆเราวันจันทร์เรามีขายผ้าเช้าขายผ้าเย็น แต่เราคือลองดู ก็ไม่ เขาเรียกอะไร
ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ตามเป้าถ้าได้สัก 2,000 กว่านี่ก็โอเคอยู่นะสัก 2,500 อะไรเงี้ยโอเคอยู่ แต่วันได้1,000 กว่าบาท ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ ถ้าเจองานใหญ่ๆประชันงี้ อย่า
อย่าริอาจสู้
ไม่ ไปทางอื่นดีกว่า ครับก็เอามาเล่าให้ฟังครับถ้าท่านใดที่จะเล่น ก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับผม ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ก็มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรก็พรุ่งนี้ จริงๆพรุ่งนี้ตรงที่เขามาลงเนี่ยเป็นตลาด นัดนะครับ ตอนเช้าวันอังคารเราต้องไปขายของตรงนั้นแต่ว่าเขาลงของกันเต็มแล้วพรุ่งนี้เราก็ตอนเช้าก็ไม่ได้ไป แล้วก็ ตอนเย็นเนี่ยเรา มีโปรแกรมเอาสไลเดอร์เอาเด้งดึงไปลงอีกบ้านหนึ่งข้างๆกัน ก็คงไม่ได้ไปเพราะว่า เขาคงเตรียมตัวมาเที่ยวงานบ้านเนี้ยบ้านที่เราลงของวันเนี้ยเพราะว่าเป็นหมอลำคณะใหญ่ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ